สวัสดีครับ ผมจีฮะเจอแล้วช่อง Just Toy ฮะ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้ฮะ มารีวิว WCF One Piece Volume 18 นั่นเองครับผมจะเป็นยังไงสวยแค่ไหนไปดูเลยครับสำหรับ volume นี้นะครับ ก็เป็น volume 18 นะฮะ ชุดนี้ทำออกมา 8 กล่องต่อเซตนะครับ เป็นภาคของลูฟี่เนี่ยกำลังจะไปเกาะท้องฟ้านะครับ นี่ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปดูโมเดลแต่ละตัวดีกว่าว่าสวยแค่ไหนครับ ไปครับสำหรับตัวแรกนะครับ ขอเริ่มกันที่เบลลามี่ฮะ นี่หมาป่าไฮยีน่านะฮะ ตัวนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวแรกของเบลลามี่เลยนะครับผม แล้วก็มีลักษณะท่าทางเหมือนหมาไฮยีน่า แล้วเขาก็กิน ผลปีศาจผลสปริงเข้าไปนะครับ เบลลามี่นะครับ นับถือเดอะฟลามิงโกนะไอดอลเขาคือเดอะฟลามิงโกนี่ครับ จะเห็นได้ว่ากลุ่มของเขาจะมีสัญลักษณ์คล้ายๆกับฟลามิงโกฮะ ตัวต่อไปจะเป็นใครไม่ได้ครับ นอกจากซาคีสนะครับผมก็คือมือขวาของเบลลามี่นั่นเองครับเขาจะใช้มีดเป็นอาวุธนะสำหรับซาคีสนะครับผม ก็ตอนหลังที่พวกเบลลามี่พ่ายแพ้ลูฟี่นะเดอะฟลามิงโกก็จัดการพวกนี้เรียบร้อยเลยครับ ตัวต่อไปนะครับมองบังล็อกเก็ตนะครับผมนี่ตัวนี้นะครับเป็นเหมือนลุงแก่ๆนะครับมีหัวเกาลัดอยู่ข้างบนหัวนะฮะซึ่งเป้าหมายของเขาเนี่ยก็คือเขาอ่ะพยายามจะหาหลักฐานว่าบองบังโนเวลอ่ะไม่ใช่คนโกหกนะครับผมก็คือทวดของทวดของเขาสืบสายตระกูลมาครับคือมันมีเรื่องอยู่ว่ามองบังโนแลนเนี่ยไปเล่าเรื่องให้กษัตริย์ฟังว่ามีเมืองขุมทองอยู่นะครับแต่พอกษัตริย์มาดูเนี่ยก็ไม่เจอกลายเป็นว่าโนแลนเนี่ยโกหกกษัตริย์ก็เลยโดนประหารชีวิตนั่นเองครับต่อมาเนี่ยคือตระกูลมันโดนตาหน้าไงเขาก็ต้องการที่แบบเฮ้ยไม่ใช่โนแลนไม่ใช่คนโกหก ต้องพิสูจน์ความจริงครับก็เลยมาดำน้ำหาสมบัติเพื่อที่จะพิสูจน์ว่าเกาะบนท้องฟ้ามีอยู่จริงอะไรประมาณนี้แล้วเขาก็จะมีลูกทีมดำน้ำด้วยนะเป็นกลุ่มโจรสลัด2กลุ่มนะครับกลุ่มแรกก็คือตัวนี้ครับ โชโจ ตัวเหมือนหน้าเหมือนลิงอ่ะแต่ว่าใส่ชุดสีเขียวเป็นโจรสลัดนะพลังพิเศษของเขาเหมือนแบบเสียงโซน่าเหมือนโซน่ากระจายไปซึ่งเหมาะกับการค้นหาในใต้น้ำมากๆครับอีกคนนึงก็คือมาชิล่านะครับผมเป็นแก๊งดำน้ำหาสมบัติเหมือนกันนะครับลักษณะคล้ายลิงมากๆเลยจุดเด่นของเขาคือพละกำลังแล้วก็ อุปกรณ์ดำน้ำที่เก่งมากๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปตัวต่อไปเลยครับนั่นก็คือเจ้านกนะฮะ นี่ครับนกตัวนี้เนี่ยก็คือจะเป็นนกที่จะนำทางไปเกาะบนท้องฟ้านะครับผมซึ่งถ้าใครจะไปเนี่ยก็ต้องจำเป็นต้องมีนกตัวนี้ด้วยนะครับตัวถัดไปนั่นก็คือเรือ Going Merry Version บินได้นะครับ <laughs> นักสะสมส่วนใหญ่จะเรียกว่าเรือไก่นะครับผมซึ่งจะมีลักษณะเหมือนไก่ แล้วก็ตัวสุดท้ายของเรานั่นก็คือลูฟี่ครับผมลูฟี่ตัวนี้เนี่ยโมเดลออกแบบมาให้เหมือนแบบกำลังเข้าป่าไปหาเจ้านกนะครับผมซึ่งลักษณะท่าทางก็จะเหมือนแบบการผจญภัยในป่าดงดิบอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาก็จะจับแมลงขึ้นมาด้วยนะครับผมโอเคก็ครบเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปจัดอันดับกันดีกว่าครับว่าเซตนี้อันไหนแรงไม่แรงครับไปครับ เริ่มต้นกันที่เรือครับผมเรือเนี่ยเป็น rare นะครับผม แล้วก็ลูฟี่นะครับเป็น normal นะครับส่วนที่เหลือนะครับ low ครับ ตัวอื่นๆนี่คือ low เลยนะ low ทุกตัวนะครับผมก็จะมีถ้าถามว่าชุดนี้ น่าเก็บตัวไหนบ้างก็จะมีเรือไก่นะครับแล้วก็ลูฟี่แค่นั้นเองนะฮะ โอเคครับก็ครบเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับชุด18ครับผมถ้าเพื่อนชอบอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์แลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้นะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ